ไข่หมึกพี่น้อง อืม ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมน บ่าวอิสานพากินครับพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมากินนี่ด้วยครับผม ตำหอยแครงไข่หมึกกล้วยครับพี่น้องแซ่บๆนัวๆนำกัน ไม่ได้พอกัน มือเว้นมือเลยครับพี่น้องอาทิตย์นี้งานอย่างน้ำเวียกน้ำงาน อืม เบิ้งเลยครับ สี อือหือ จวดจานแห้งพี่น้อง ไข่หมึก แซ่บๆนัวๆกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม กินกับผักวอเตอร์เกตมาพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มา <laughs> คอมเมนต์มาบอก อืม น้ำก็อยากคอนๆทั้งนี้เนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> อืม ไข่หมึกพี่น้อง อืม คอมเมนต์ก็ตอบสาแน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝาก <laughs> งานเวียกน้ำงานอยู่ช่วงนี้ จังได้ก็ไล่ตอบแน่นอนพี่น้อง กับถั่วพู มีสตอมีหน่อยไปหน่อยพี่น้อง ตอนนี้ถ่ายคลิปเกือบสามทุ่มเกือบสี่ทุ่มพี่น้อง นั่งคัดบักหอยอยู่ <laughs> เพื่อสิได้ถ่ายดิ ตอนแรกว่าสิตำซั่วเด้อพี่น้อง มาลืมลวกขนมจีนตำแล้วแล้ว เอ้า เอา ตำแต่ซ้ำนี่กับซ้ำนี่ปะ <laughs> ไปซื้อรอบนี้เลยบักหอยแครงหน่วยใหญ่แหน่จักหน่อย ใส่คือรอบนี้นี่หน่วยหน่อยพี่น้อง ไปบ่ทันเพิ่น งั้น เลิกงานยามมื้อแลงไปซื้อเอาเนาะ <laughs> แล้วแต่สิฟุกถือเอา <laughs> กินมันก็คักพี่น้องหอย <laughs> ไข่ตัวนี้ไหมพี่น้อง อ๋อมันติดกันตัวนี้ <laughs> นึกว่าได้พ่วงไง สลัดคอสนี่ ใส่กระบัวตึกเกต ซื้อผักแต่ละผักพี่น้อง <laughs> ซื้ออินเตอร์ครับ แต่คนกินนี่ที่ออกเหล้าแห้ง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งกล่องบ่แม่นหยังเด้อ จันเจ้าของลืมกดถ่าย ตั้งแต่ เคยถ่ายพี่น้อง ตัดคลิปเนี่ยแล้วลืมกดอัด กินจนแล้วไปเบิ่งอ้าวลืมกดตัวนี้ อืม อืม สดน้ำเหมือนกันนะ อืม สดใสก็มีสตอก็ยังเข้ากันนะ อืม อีกคำกันพี่น้อง อืม เอาพี่น้องสารมือนี้ผมก็มากิน ตำหอยแครงไข่หมึกกล้วยนะครับผม <laughs> ให้พี่ให้น้องเบิงถ้ามาคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับพี่น้อง สิได้มีแห้งเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อต่อต่อไปครับการกินอาจสิบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับผม ช่วงนี้อาจสิตอบคอมเมนต์ช้าช้าแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ย้อนอยากน้ำเวียกน้ำเวียกน้ำงานครับผม ตั้งแต่ก็เลิกดึกแห้ง ก็มาฮอดก็อาบน้ำนอนแล้วพี่น้อง จังใดก็ไล่ตอบให้ ไล่ตอบให้พ่อแม่พี่น้องเบิดนะครับผม จังใดก็ ขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายถ่ายมือสองมือ <laughs> เว้าลงเว้าอันนี้ ไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ